อันยองก็กลับมาพบกับฮานะครับในช่องฮามีอีกเกมนะครับเย่ เราจะไปอีเวนต์โพนี่ของพี่เพิร์ดกับพี่มาร์คซิวัสนะทุกคน คือที่เห็นเราใส่แว่นนะครับก็ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเราอ่ะจะขับรถ ไป รอรถนะทุกคนเราก็เลย ใส่แว่นเพราะว่าแดดมันออกแรงมากตอนนี้ก็เราก็อาจจะไม่ได้แบบถ่ายคลิปตลอดนะทุกคนเพราะว่าเราไม่กล้าหยิบกล้องขึ้นมาเพราะเราอายทุกคนมากทุกคนไม่ไหวแล้วแล้วคือตอนนี้คือเป็นเวลาแบบ นั่นแหละเราขอไปก่อนนะทุกคนคลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะก็ ไปเจอกันที่ The Mall ครับทุกคน
Breezes seem to whisper, love you.
นั่นทุกคนเห็นไหม มันคือน้องโพนี่เว้ยนี่ แกงานเขาจัดตรงไหนวะเดี๋ยวขออ้อมไปทางนี้ละกันทุกคน ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่เดอะมอลล์แล้วนะก็คือเขาบอกว่างานอ่ะจัดอยู่ชั้นหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบชั้นหนึ่งตรงไหนแล้วคือเราจะต้องไปหาแล้วคือตอนเนี้ย เหนื่อยมากทุกคนเดี๋ยวเราไปหาโซนที่มีโพนี่เยอะๆก่อนนะทุกคนไรแกคือเราเจอโซนที่แบบมีโพนี่แล้วเว้ยคือแบบ แกเราไม่รู้ว่างานเขาจัดตรงไหนอ่ะเรากลัวว่าแบบงานจัดข้างนอกเดอะมอลล์มาก คือเราไม่อยากให้จัดข้างนอกเดอะมอลล์เพราะว่าแบบ ความแบบอะไรเยอะแยะแล้วคือตอนเนี้ย คือโล่งมากทุกคนมีแค่เรากับกล้องแล้วคือพี่เพิร์ทพี่มาร์คจะมาตอน1 ทุ่ม oh my god ก็นั่นแหละ ดูทุกคน เอาจริงเราเพิ่งเคยมาโซนนี้อ่ะ อุ้ยแกน่ารัก น้องมีความแบบโพนี่ไปอีกนะทุกคนนี่ น้อง โอ้โหคือเราจะต้องรอแบบพี่มาร์คกับพี่เพิร์ดนานมากอะทุกคนคือแบบ ตอนนี้ก็แบบ ยังไม่ถึงเวลาเลยอะ oh my god แต่ว่าเราได้ที่นั่งแล้วก็นั่นแหละทุกคน ซึ่งเขาจัดบรรยากาศแบบได้น่าเล่นมากนะทุกคนคือน่ารักมากจริงๆก็นั่นแหละคือตอนเนี้ย เราขอนั่งทำใจสักแป๊บหนึ่งก่อนนะทุกคนตอนนี้เราหิวด้วยอ่ะ เราคิดว่าเราควรไปเดินเล่นก่อนไหม แล้วตอนนี้คือเสียงรอบข้างคือดังมากทุกคนโอ้ my god ก็นั่นแหละ เรามานั่งถ่ายตรงนี้พวกแกอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะก็ งั้นเราอาจจะทำแบบคลิป vlog นี้เป็นคลิปแบบสั้นๆประมาณ5 นาทีพอแล้วก็ เดี๋ยวพอพี่เพิร์ดกับพี่มาร์คมาเมื่อไหร่เดี๋ยวฮาจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะทุกคนก็วันนี้ก็ขอปิดกล้องตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ อ่ะเราเปลี่ยนใจแล้วเรายังไม่ปิดกล้องดีกว่าเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ เราจะอายเขานะตอนนี้เราก็รู้สึกแบบเริ่มอายคนแบบเริ่มมองเยอะแล้วทุกคนตอนนี้คือ คนแบบเริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคนก็นั่นแหละเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรอาจจะมีคำซ้ำกันหรือพูดให้ไม่รู้เรื่องหรือไม่ได้ยินพวกแกอย่า ถือโทษโกรธเคืองเรานะก็ เราตื่นเต้นมากทุกคน แล้วคือตอนนี้คือไม่ไหวแล้วคือเสียงก็พัง เหมือนแล้วก็แบบไม่สบายแกคือแบบกลับบ้านไปคือจะต้องแบบอัพยาแบบเรื่อยๆอ่ะ แกคือหลังจากที่แบบเราอ่ะนั่งตรงเนี้ยคนเดียวแบบเงาๆงอยๆเว้ยก็มีแบบน้องอ่ะทักมาบอกว่าเห็นฮาร์ดอยู่แล้วฮาร์ดก็แบบตอบไปอย่างงี้ก็คือน้องเพลงนั่นเองทุกคนอันนี้ชื่อน้อง
แต้มค่ะ
ก็อันนี้มารอนานยัง
มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่ห้างเปิด
คือแบบโคตรสุดจริงๆตอนนี้เราก็ได้แบบอพยพไปที่อื่นเพราะว่าตรงนี้เราไม่รู้ว่าแบบ เราจะได้อยู่ใกล้หรือเปล่าคือตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปนะทุกคน มืดมากไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้ แกคือตอนนี้มีคนแบบรอแบบ เยอะเวอร์ เราจะได้อยู่ใกล้ไหมอ่ะ แต่ว่าถึงเราจะอยู่ไกลขนาดไหนเราก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าเราตัวสูงแล้วคือตอนนี้ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้ทาน ก็ รอให้งานเลิกก่อนนะแกก็มีคนแจกรูปของพี่เพิร์ดนะน่ารักมากตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคน นี่ ก็คือถ้าเราไม่ได้น้องเราก็คงจะต้องเหงาตายห่าไปตรงนี้แหละเราก็คงแบบไม่กล้าหยิบกล้องขึ้นมาอัดเพราะว่าเราอาจจะอายผู้คนแต่ตอนนี้เราก็แบบมีน้องที่ติดตาม YouTube มา เราก็ มีความมั่นใจขึ้นมานิดนึงนะทุกคนอันนี้ก็มีความเป็นป้ายไฟนะทุกคนนี่น่ารักไปอีกตอนนี้คือแสงแดดแบบมาไม่เยอะไม่ไหวแล้วแล้วก็นี่เราก็ได้ไปซื้อแบบ ความขวดน้ำ My Little Pony มาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบอันนี้จะแบบเราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ นี่ สรุปพ่อพี่เพิร์ธจะมาตรงนี้กันใช่ปะ งงมากตอนนี้คือแล้วก็เราก็ได้ให้น้องเพลงไปซื้อน้ำมาให้ คือ4ขวด50 บาทโอ้ my god งงมากทุกคนอันนี้ก็เป็นคูปองเพื่อแบบลุ้นแบบ meet and greet กับพี่มาร์คกับพี่เพิร์ธนะทุกคนเราก็ จะดูกันว่าเราจะมีแต้มบุญไหมแต่ว่าเราก็รู้แล้วแหละว่าเราคงจะนกแน่นอนแต่ก็เขียนไปงั้นแหละ
Later.
แกตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะทุกคนนี่ แล้วก็ความแบบเรานั่งรอกับน้องทั้งสองคนคือ มีความ
เหงาหงอยมาก
เหงาหงอยมากแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเพื่อนเราก็เริ่มทยอยมาแล้วก็คือความกล้องนะจ๊ะ มืดว่าไปไหนอะ โอ้โหอันนี้ก็สว่างเกิน ก็นั่นแหละคือตอนเนี้ยทาง ไอ้ตรงที่จัดอีเวนต์อ่ะก็คือเปิดแต่เพลง My Little Pony จนกูจะมีปีกมีเขาแล้วงงมากไม่ไหวแล้วก็คือตอนนี้ เราก็ได้แท่งไฟป้ายไฟซึ่งเราก็พูดไปประมาณ18 ล้านรอบแล้ว ทุกคนเข้ามาคุยกันได้นะตอนนี้คือเรากำลังไลฟ์สดอยู่แต่ว่าพ่อแกคงไม่ทันหรอกนี่มาดู IG ว่ามี IG ใครบ้าง
너만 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 딱 보여. 눈은 눈을 뗄 수 없어. 내 마음에 쏙 들어왔어. 너랑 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 단둘이 같은 꿈을 꾸고 싶어. 차가운 이 도시 위에서 Can't you be my lady? 딴 생각은 말고.
เมื่อกี้เราได้จับมือพี่เพิร์ดไว้แบบ แกรู้สึกดีมากแล้วตอนนี้ก็คือนี่พี่เพิร์ดกำลังถ่ายรูปอยู่ แกเราก็กำลังจะได้ไปไฮทัชกับทั้งสองนะแกคือดีมากเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนไฮทัชมาให้ดูนะครับทุกคน พี่เพิร์ดถ้ารักพี่เพิร์ดนะ เจ็บไหม ตกลงมาจากฟ้าเจ็บไหม แกจะร้องไห้อ่ะคือตอนนั้นคือแบบไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรกับพี่มาร์คกับพี่เพิร์ดไว้คือแบบทุกอย่างคือมันลืมไปหมดเลยเว้ยแล้วก็แบบ ดวลมุกสดมุกแป๊กอะไรงี้ก็อันนี้คุณครูก็ได้ลายเซ็นนะทุกคน ก็วันนี้เราขอปิดคลิปตรงนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย